หลายๆพื้นที่ก็สิเป็นคือกันนำผมเนาะครับเนาะ อากาศช่วงนี้ร้อนหลาย ลางหม่องก็ 40 องศาบวกพู้นล่ะ เฮาสองคนก็ต้องหนีร้อนไปพึ่งเย็นครับพี่น้อง หม่องที่มีกับข้าวแซ่บๆ น้ำเย็นๆ และที่สำคัญราคาบ่แพง แล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาเนาะครับ บรรยากาศก็อยากให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนำเนาะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับ JA OLE คือเก่าครับ มื้อนี้มานำกันครับสองคนกับครูพัชรีครับผม ช่วงนี้ก็ส่ำเห็นแหละครับพี่น้อง อากาศบ้านเฮานี่ร้อนหลายครับ ครูพัชรีก็เลยว่า โอ้ย อ้าย ว่าซั่น พาไปหาหม่องเย็นๆอยู่เลยนะ ว่าซั่น อยากเอาเท้าแช่น้ำว่าซั่น นั่งกินอาหารแซ่บๆแหน่ว่าซั่น ก็เลยคิดฮอดหม่องนี้ครับว่าซะ แก่งไฮครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งหม่องนี้นะครับ ก็อยู่บ่ไกลบ้านเฮานะครับ ประมาณ 20 กิโลเอง พอมาถึงนะครับ พัชรีก็พากันย่างดงๆๆๆลงไปท่าเลยครับ ย่างไปหาหม่องอยู่แล้ว บัดตานี้สิมีหม่องบ่น้อ มื้อนี้คนก็ซ่างหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง แต่หม่องแพว่างก็มีอยู่หั่นล่ะครับ แต่มันบ่ตามใจที่เพิ่นต้องการน่ะนะ เพิ่นอยากได้แบบว่าเอาขาจุ่มน้ำแหน่จักหน่อย ดีดขาดองๆนะครับ แช่เท้าไปนำมันจั่งเย็น เพิ่นว่า พอแต่ย่างมาใกล้น้ำแหน่ บัดตานี้ อุ้ย หน้าบานปานกระดงครับ ดีใจหลายครับพี่น้อง เย็น เพิ่นว่ามีแฮง เพิ่นว่า แนมไปหม่องใดก็คือจั่งสบายตา แต่หม่องนี้ก็ดีเด้ครับพี่น้อง มันบ่แดดนะ มันเป็นฮ่มไม้จั่งซี้ล่ะครับ ฮ่มไม้ยื่นลงไปหม่องน้ำเลยเนาะ เฮาก็นั่งฮ่มเบิดมื้อเด้ครับ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดสะพานไม้ครับ ตรงนี้เขาจะให้ย่างข้ามไปเบิ่งแถวๆกลางเนาะครับ พอแต่ย่างข้ามสะพานนะครับ แนมไปในน้ำมันก็เป็นสีวิงๆครับ พัชรีก็ตามหลังมาติดๆครับ นั่นมีการชูนิ้วให้อีกสองนิ้วนะครับ ก็เลยบอกเพิ่นให้ฟ้าวมา ฟ้าวมา เพิ่นบอกฟ้าวบ่ได้ว่าซั่น เพิ่นว่าขาสั่นว่าซั่น ก็เลยแนมมาเห็นแพอยู่สองอันนี้ ก็เลยถามพัชรีว่า เอานี่บ่ล่ะเฮา ว่าซั่น เพิ่นบอกว่าบ่ บ่ บ่ ไปหาหม่องใหม่อีก ย่างไปอีกจักหน่อยว่าซั่น ก็เลยพากันย่างหาอีกครับ ย่างไปจนสิสุดซอยแล้วล่ะครับ ย่างไปเรื่อยแล้วบัดตานี้ และสำหรับคนบ่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะครับ อยู่นี่เพิ่นก็มีขายนะครับ มีทั้งกางเกงขาสั้น กางเกงตาช้าง หลายอย่างอยู่ครับ แล้วแต่คนสิมักเลือกใส่เอาเนาะ และแต่ละแพนะครับ เพิ่นก็มีห่วงยางให้เช่าเด้อครับ รวมทั้งชูชีพนะครับ ไว้ให้เด็กน้อยใส่นำเนาะ เอาละ หลังจากที่เฮาย่างดนเติบนะครับ เฮาก็เลยเลือกแพที่เฮาต้องการแล้วครับ นี่ สิ่งที่เพิ่นต้องการก็คือติดน้ำจั่งซี้ครับพี่น้อง หลังจากที่เจ้าของแพเพิ่นปูสาดให้ครับ พัชรีก็บ่รอช้าครับ ฟ้าวย่างลงไปนั่งนะครับ เพิ่นบอกว่า โอ้ย สงสัยสิย่างมาดนว่าซั่น เมื่อยฮ้อนหลายว่าซั่นนะ จักคราวก็เห็นแต่ก้อยๆลงไปนั่น เอาขาจุ่มน้ำแล้วพี่น้อง อุ้ย มีความสุขหลาย พู้น หัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กกักกัก พู้นได้เพิ่น พู้นยิ้มสดชื่น เพิ่นว่าตั๊ว จักคนมาหลายบ่หลายพี่น้อง ไก่ก็เบิดว่าซั่น ไก่ย่างกับปลาเผาก็เบิดแล้ว เฮาก็เลยต้องเลือกเมนูที่มันมีอยู่นะครับตอนนี้ เมนูที่เพิ่นสั่งอันดับแรกก็คือส้มตำครับ ตามด้วยต้มยำทะเลนะครับ แล้วก็ยำรวมมิตร รวมถึงลูกชิ้นพร้อมเด้อเพิ่น พอดีผมย่างไปเอาของที่รถนะครับ ก็ได้แมลงทอดมาอีก แมลงรวมเลยครับ ถุงบักใหญ่นะครับ น่า 50 บาทเด้ พอกินอยู่เด้อพี่น้อง ระหว่างนี้ก็บ่พากันรอช้าครับพี่น้อง อยากลงเล่นน้ำก็อยากเล่น อยากกินก็อยากกิน เอ้า คันซั้นก็ขอกินก่อน ก่อนจะลงแล้วกัน แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ค่อยหิวปานใดนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ขนาดบ่ค่อยหิวเด้นี่ ปู๊ด การทำลายล้างสูงแฮงครับ ผมน่ะกินแล้วแต่ดนแล้ว แต่ก็ท่าเพิ่นนี่ครับ อยากลงเล่นน้ำพร้อมกันเนาะ พู้นเว้ย เพิ่นก็ยังแซ่บอยู่เด้ ระหว่างท่าพัชรีกินแล้วนะครับ ผมก็ลงมาแช่น้ำท่าแล้วครับ อู้ น้ำก็เย็นอีหลีเลยครับพู้น คนก็มาเล่นหลาย หอบลูกหอบเต้ากันมาเด้อครับ แต่น้ำก็ไหลแฮงๆนะครับ แต่ดีตรงที่ว่ามันบ่เลิกนะครับ เด็กน้อยก็สามารถยืนได้ ผมก็ยืนขึ้นก็วางเพียง หัวเข่านี่แหละครับ บ่ได้เลิกแฮงเลยครับ เอา หลังจากถ่าดนเติบนะครับ เพิ่นก็กินเรียบร้อยแล้ว มาลงเล่นห่วงยางนำกันแล้ว ตาแช่น้ำยิ้มเปื่อยๆ แล้ว เพิ่นเย็นชื่นใจเพิ่นเนาะ พู้นมันก็มุดเข้าไปติล่ะพู้น มุดเข้าไปข้างในพู้นติล่ะ โอ้ย ผมว่าสิปล่อยตัดเชือกออกอยู่ ว่าสิดันให้พู้น ให้ไหลไปนำน้ำพู้นล่ะ หยอกหยอกหยอก บ่ไหลหรอกครับ เพราะว่าเขามัดเชือกไว้อยู่เนาะ บัดทีนี้ก็ชวนกันมาขึ้นห่วงยางสองคนเบิ่ง เบิ่งครับ สิขึ้นได้บ่ <laughs> โอ้ย แต่ว่า โอ้ย ห่วงยางรับน้ำหนักบ่ไหวครับ สองคนกับพัชรีครับ น้ำหนักเกินว่าซั่น ห่วงยางสิจมก่อน สักพักหนึ่งเพิ่นก็ย่างขึ้นไปเทิงต้นน้ำพู้นตั๊วครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิย่างไปได้ตินั่น น้ำพัดแฮงติล่ะ <laughs> ย่างไปน้ำก็ทั่งมาทั่งมา เอาไปเอามา โอ้ย บ่ไปซ้ำหรอกว่าซั่น ก็เลยบอกเพิ่นว่า โอ้ย คันซั่นบ่ต้องไปหรอก นี่มานั่งเล่นนำกันอยู่นี่ เกาะเถาวัลย์เล่นอยู่นี่ มาเล่นอยู่ในห่วงยางใกล้ๆ แพเฮานี่ พอได้เบิ่งข้าวเบิ่งของนำเนาะ บอกว่าให้มาเล่นอยู่ใกล้ๆ ก็บ่คิดว่าสิไกลขนาดนี้ เกาะขาบ่ยอมปล่อยเลย เบิ่งติล่ะครับ พู้นสบายใจหลาย ดูดน้ำเย็นๆ นั่งแช่เกาะขาเฮาไว้เสยพู้นแหล้วเพิ่น ก็แช่น้ำไปดนเติบติล่ะ บัดตานี้เริ่มหนาวแล้วครับ เริ่มจะกลับบ้านแล้วครับ ก็เลยชวนกันกลับแล้วบัดตานี้เนาะ ก็พากันหิ้วข้าวหิ้วของมาแล้วครับ พากันกลับแล้วบัดตานี้ โอ้ย กระเป๋าใบบักใหญ่ว่าซั่น นั่นแม่นโต๊ะแคมปิ้งมาอีก บ่แม่นสิย้ายบ้านครับพี่น้อง หอบของมาพู้นเบิ่งติล่ะ สำหรับมื้อนี้ของเฮาก็สิพอกันแค่นี้นะครับ ก็สิพากันกลับบ้านแล้วไปหาอาบนงอาบน้ำนะครับ สำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยวเด้อครับ ก็มากันได้เด้อครับเด้อ อยู่แก่งไฮนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร กับข้าวก็แซ่บครับ ราคาบ่แพง เป็นกันเองครับ ธรรมชาติสุดๆ ครับพี่น้อง